เอา สบายดีเอื้อยน้องทั้ง สปป.ลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาว สันติภาพ เลขไทยเลขลาวออกนำกันได้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับหวยลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมา งวดวันจันทร์ที่ 2 087 085 เลขบนก็คือ 085 สองตัว 85 เลขล่างก็ 70 โอ้ย 70 แล้วก็ 70 คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ออกแต่ตัวเก่า 70 แล้วก็ 70 70 แล้วก็ 70 39 แล้วก็ 39 อยู่นี่แหม มื้อนี้มันสิมี 85 อีกบ่ เฮาโสกันความเป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันออกแล้วบ่ออกซ้ำนี่เป็นไปบ่ได้นะ คือความหมายเนาะ เอ้า สำหรับอาจารย์ใดเข้าบ่เข้าแม่ครัวกะลงให้เห็นแล้วแต่มื้อวานนี้เนาะ มื้อนี้มีอาจารย์ใหม่ๆเกิดขึ้นเด้อ มื้อนี้มีอาจารย์เซียนบรบือ เอฟซีขออยู่ตัว เพราะว่าเลขลาวเพิ่น เพิ่นว่ากำลังสิเดิน แม่ครัวเอาไปลงให้เอฟซีเบิ่งแหน่ว่าซั่น เพิ่นว่า เปิดตัวใหม่เซียนบรบือ เป็นได้เทิงลาว เป็นได้เทิงไทยเนาะ เซียนบรบือนี่ก็เก่งคักเนาะ เป็นได้เทิงไทย เป็นได้เทิงลาว เปิดตัวใหม่เซียนบรบือวิ่งรูดบนล่างคือ 2 กับ 4 จับคู่มี 21 22 23 24 41 42 43 44 เพิ่นว่างวดที่ผ่านมาหลานเพิ่นได้เทิงบนล่าง โอ้ แม่ครัวก็เลยขอเพิ่นมาลงให้พี่น้องเอฟซีแหน่ว่าซั่นดอก สามตัว 944 722 นี่คือสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนสี่ตัว 5944 5722 อ่ะ เปิดตัวใหม่เซียนบรบือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่คือเซียนบรบือเด้อพี่น้องเด้อ เปิดตัวใหม่ อ่ะ มาดูเซียนเก่าๆ บ้าง เซียนซุมเก่าอยู่ในช่องแม่ครัวเนาะ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 4 เดือน 2 69 เซียนลูกแฝดวิ่งรูด 2 กับ 9 จับคู่มี 32 39 87 80 ชุด 3 ตัวมี 287 280 อ่ะ นี่คือเซียนลูกแฝดเด้อ ย้ำกันมื้อวานนี้ มื้อวานนี้แม่ครัวสรุปแล้วว่าหลุดกันหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนบ้านสวน งวดที่แล้วเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะ งวดที่แล้ว เอางวดนี้มาตามกันต่อ วิ่งรูด 8 กับ 4 จับคู่มี 50 54 56 80 84 86 90 94 96 กันเบิ้ลคือ 88 กับ 44 อ่ะ แคปหน้าจอคนบ้านสวนไว้เด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวนี่สิสรุปครั้งเดียวพร้อมกัน อาจารย์หนุ่มเมืองยศคือบ่ทันเห็น คือมันเพิ่นยากธุระอันใดเนาะ เพิ่นยากการบ้านการเมืองเพิ่นอยู่พี่น้อง สำหรับอาจารย์หนุ่มเมืองยศ มื้อนี้บ่ทันได้เห็นส่งเด้อ เดี๋ยวถ้าอาจารย์ถ้าส่งมาแล้วแม่ครัวก็สิเอาไปลงในกลุ่มเด้อค่ะ บ่ทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่คือหวยลาวพัฒนาเนาะ พ่อสารคามงวดที่ผ่านมาเข้า 70 เด้อ เด่นบนล่าง 5 7 6 พ่อสารคามนี่ ชุดเต็มเพิ่นนี่ 12 ชุดเต็มนี่เข้าตลอดเด้อ หกเจ็ดงวดก็สิหลุดงวดหนึ่งอยู่ดิ สำหรับพ่อสารคาม ถือว่าเดินดี ถือว่าปังอยู่พี่น้อง 5 6 7 เลขติดบนล่างพ่อสารคาม จับคู่มี 54 56 58 50 79 71 73 75 84 86 88 80 เอาแคปหน้าจอพ่อสารคามไว้ถ้าเบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่คือหวยลาวพัฒนามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งช่องแม่ครัวก็สิเห็นเนาะ มื้อวานนี้ มื้อวันจันทร์ที่แล้วชุดวัดใจ FC เพิ่นกะลงมาบ่ทันคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชุดวัดใจ FC เด่น 3 2 7 8 ชุดสี่ตัวก็คือ 2745 745 เอ้า เลขคือมา 45 หลายแท้เนาะ มื้อนี้ ของแม่ครัวคือบ่มีเลข 45 ชุดสี่ตัว 2745 สามตัว 745 จับคู่มี 48 47 43 45 27 42 41 87 อันนี้เป็นของชุดวัดใจ FC เนาะพี่น้องเนาะ เอามาย้ำชุดที่แม่ครัวลงมื้อวานนี้ สายด่วนพ่อเซียนบุรีรัมย์ งวดที่ผ่านมาก็หลุดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งรูด 5 กับ 2 จับคู่มี 85 82 85 58 82 28 52 25 และ 55 อันนี้คือสายด่วนพ่อสารคามเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใด โอ้ พ่อสารคามเห็นว่า สายด่วนพ่อเซียนบุรีรัมย์ อันนี้เป็นหวยลาวเด้อพี่น้องเด้อ คันมาแล้วแม่ครัวก็สิฟ้าวเอามาให้สู่พี่น้องเบิ่งเด้อ ท่านอาจารย์ใดมาแล้วแม่ครัวก็ฟ้าวเอาลง สายด่วนพ่อเซียนบุรีรัมย์ มาดูแม่ครัวลาวพัฒนาวันที่ 4/269 วิ่งรูด 2 กับ 3 จับคู่มี 42 43 52 82 83 58 87 47 อ่ะ อันนี้คือของแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ หวยลาวพัฒนาเด้อ อ่ะ มาเบิ่งสรุปพร้อมกัน เพราะว่ามื้อวานนี้แม่ครัวก็ย้ำกันอีกเทื่อนึงแล้ว เพชรเมืองจันทร์วิ่งรูด 2 เม็ดเดียวบน จับคู่มี 27 28 29 07 วิ่งล่าง 9 ตัวเดียว จับคู่มี 92 93 96 39 32 ชุด 3 ตัว 039 892 607 อันนี้คือเพชรเมืองจันทร์เนาะ มาดูเซียนอำเภอน้ำโสมวิ่งรูด 1 บนล่าง จับคู่มี 14 15 17 18 เอาแต่ละอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ละอาจารย์ สายด่วน หลายคนคือบ่ว่าบ่ลงสายด่วนในแม่ครัว สายด่วนแม่ครัวหลุดงวดที่แล้ว ขอโทษขออภัยให้ 60 ออก 07 เนาะพี่น้องเนาะ ออก 70 เนาะ เบิ่งดู 60 90 80 ออก 70 แคมทั้งข้างเลย บ้าวะ <laughs> เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลขหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 4/2/69 ให้พี่น้องโชคดีเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ โชคดีปังๆ เฮงๆ เดินทางไปไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย มื้อแลงมีเฮ สำหรับหวยลาวพัฒนา รอสายด่วนคือเก่าเด้อ สำหรับผู้อยู่ในกลุ่มแม่ครัวเนาะ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ